ละครสั้นเรื่องเที่ยววันปิดเทอม โอ้ยต้องตื่นเช้าอีกแล้วโอ้ย ต้องไปแล้วไปดีกว่า เออเรามีรถดีกว่าขับดีกว่า หลบไปหน่อยสิ ถึงห้องเรียนละ เฮ้ยทำการบ้านก่อนดีกว่าพวกเธอได้ได้ได้ คุณครูมาแล้วยังเอ๊ะ น่าจะยังมั้ง นี่นี่ครูมาแล้ว <coughs> สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะมาบอกว่า เดี๋ยวเราจะเรียนแค่เดี๋ยวคาบต่อไปพอเราเรียนเสร็จเดี๋ยวพวกเราก็สาสามารถปิดเทอม ก็คือ คาบต่อไปนี้ถ้าพวกเราเรียนเสร็จแล้ว ก็จะปิดเทอมทันทีนะครับนักเรียนโอเค นักเรียนมาเรียนกันเลยเรียนวิชาภาษาญี่ปุ่น โอเคโอเค <coughs> สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้คุณครูก็จะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เอวันนี้นักเรียนตั้งใจเรียนกันมากเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวคาบนี้เสร็จก็ปิดเทอมกันแล้ว โอเคนักเรียนตั้งใจเรียนหน่อยนะ นี่เงาะว่าไงหรอ พวกเราอะปิดเทอมกันแล้วไปเที่ยวไปเที่ยวกันไหม ได้เลย เดี๋ยวฉันจอดรถไว้ตรงนี้ บ้านนะได้เลย โอ้โหเธอขับซิ่งเหมือนกันนะเนี่ย บ้านเธออยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเธอจำไม่ได้หรอ บ้านฉันก็อยู่แถวบ้านฉันก็อยู่ตรงข้ามกับบ้านเธอไง อ๋อ เดี๋ยวฉันลงเดี๋ยวฉันอ้อม นี่ฉันจำไม่ได้เลย โอเค งั้นเธอไปเปลี่ยนชุดรอก่อนนะเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนด้วยโอเค เอ๊ะเอาชุดอันไหนดีนะ เอาเอาชุดนี้แล้วกัน มาแล้ว อู้เธอแต่งตัวสวยเหมือนกันนะเนี่ย แน่นอนเธอก็เหมือนกันจ้ะ โอเคงั้นเราไปไหนกันต่อดี ไปร้านกาแฟกันไหมได้ได้ได้ตามมานะ อุ้ยเธอซิ่งเกินไปละ <laughs> ไปเราไปกินกัน ไปกินกาแฟ ต้องกินของถูกๆก่อน ฉันกินแอปเปิ้ลพายดีกว่า โอ้ อร่อยมากเลย อืม ใช่ อร่อยมาก อืม วันนี้วันที่ดีจัง ใช่ใช่ กินหมดละ ปาไปสวนสนุกต่อดีกว่า โอเค มาเลย มาคนมาเพียบเลย หวัดดีจ้าเจ้าหมี นี่เราลงมาเต้นกันไหม วู้เต้นเต้นเต้น โอ้เจ้าหมีนี่เต้นน่ารักมากเลย แล้วก็เต้นด้วยใช่ไหม ฮะ ใช่สิ ชิงช้าสวรรค์นี้นะคะ ราคา ราคา ห้าสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ ห้าสิบบาท ขอบคุณนะคะ ป้าเข้ามาเลย อู้ สนุกจัง เฮ้ย กำลังขึ้นแล้วอ่ะเธอ ใช่ใช่ใช่ <laughs> อืม คงจะเล่นสนุกกันนะนะคะ ผมขอปรับประมาณสักประมาณ ขึ้น ขึ้นมานิดนึง อ่า เป็นยังไงบ้างกันบ้างเนี่ย <laughs> คงจะสนุกแน่เลย อุ้ยเธอ มีอะไรเหรอ ฉันว่ารู้สึกว่ามันเร็วๆขึ้นนะ อ้า ตกใจ โอ้ย เสียว โอ้ย อ้า เสียวเกิน อ้าว my god โอ้ย หยุด หยุดค่ะ หยุดเลยค่ะ น่าจะเวลาน่าจะหมดละ เฮ้ย โอเค ขึ้นมา ขึ้นมาได้เลยค่ะ เอ้ย ลงมาได้เลยครับ เอาทำไมขึ้นไปอย่างนั้นล่ะ เออ เธอ มีอะไรหรอ ฉันว่าเครื่องมันแปลกๆนะ เออ จริงมันแปลกๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็คงใส่ลงลงมาเองแหละ โอเค งั้นตามมาเลย งั้นเราก็รอก่อนนะ โอเค โอเค หนู หนู หนูสองคนนั้นน่ะ มีอะไรเหรอคะ พอดีว่าพี่นะคะ ขอโทษนะคะ พอดีว่าเครื่องมันพังค่ะ ก็เลยต้องพาช่างมาซ่อมนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไป ไปได้ไหนต่อไป เอาถ้วยหมุนไหม เอาถ้วย ถ้วย แก้วหมุน แก้วหมุน โอ้ สนุก คนนี้อีกแล้วอ่ะ เขาชอบปรับให้มันเร็วตลอดเลย แต่ไม่เป็นไรฉันชอบ โอ้ เร็วเกินไปแล้ว เร็วเกินไปแล้ว ก็จะเป็นลมไหมเนี่ย โอ้ยเธอน่าจะไม่ไหวแล้วนะ เออก็ได้ งั้น ลดลงมา โอเค งั้นลดลงมานะครับ เฮ้ย เหนื่อยมากเลยอะจะเป็นลม เอา ติดตามมานะเงาะได้ได้ได้ เป็นยังไงบ้างจ้าหนูที่ที่มาเล่นเครื่องเล่นนี้อ่ะ โอ้จะเป็นลมเลยค่ะ พี่เขาแบบทำให้หนูตาลาย โอ้กำลังขึ้น โอ้ ว้าว สนุกจัง ฉันรอให้มันตีลังกาอยู่อ่ะ ขอให้มีนะตีลังกา มีมาแล้ว โอ้ โอ้ โหท้องฟ้าสวยมาก โอ้ อุ้ยสนุกอ่ะ ใช่ ฉันบอกแล้วว่าใช่ ฉันบอกแล้วว่าสนุก เธอ เงาะเงาะ อ้าวเงาะ เราไปเราเราไปที่อื่นก่อนไหม ได้ได้ เอาเธอไม่ได้สนุกสนุกเลยเหรอ ฉันจะเป็นลมแล้วอ่ะ ฉันไม่อยากเล่นต่อไป ฉันไม่อยากเล่นนะเดี๋ยวฉันค่อยเล่น โอเค เฮ้ยดูทางวิสิอย่าชนคนเอาฉันถามว่าจะไปไหนต่อ อืม ไปไหนต่อดีนะ ฉันคิดไม่ออกอ่ะ คิดไม่ออกเหรอ ใช่ใช่ งั้นไปสวนไหม เออ สวนน่าจะได้อยู่ งั้นฉันขอจอดก่อน ทำทำไมเธอไม่ไปจอดที่สวนสาธารณะล่ะ เอ้ามันมีที่จอดด้วยเหรอ ใช่ มันมีที่จอด เขา เขาสร้างมาใหม่น่ะ อ๋อ เฮ้ยอย่าขับแรงนะมีเด็ก เอ้ยนั่นไง จอดตรงไหนดีอ่ะ จอดนี้นะ เคเค อู้มีเด็กเล่นด้วย อืม ขึ้นมาแล้วขึ้นมา เอาเธอติดอะไรเนี่ย เร็ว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  ลงเลยวู้ วู้ สนุกเนาะ ใช่ หนูจ้าเร็วๆหน่อย หนูจะไปหาเพื่อนหนูค่ะ วู้ วู้ นี่สนุกนะ ใช่ใช่เอ๊ะ มีเขาวงกตด้วยนี่ งั้น เธอ งั้นเธอต้องหาฉันนะ ได้เลยจ้ะ งั้นเธอนับนะ โอเค หนึ่งเจอเจอ ฉันไหมเนี่ย อ้าเจอแล้ว อีมาให้ฉันจับฉันสิ เย้ฉันชนะแล้วจ้า โห บ๊ายบายนะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย <laughs> สนุกจังเลยอยู่กับเพื่อนนี่ ทุกคนอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เอา งั้นแกโดนรถชน เธอโดนรถชนตาย เอ้ยอย่าพึ่ง เธอต้องมาให้รถชนตายก่อน มา ปึ๊บชน โดนกระเด็น เอื้อตกน้ำ ไปดูง้อดีกว่า อีง้อแกเป็นยังไงบ้าง โอ้ สภาพ ขนาดตายก็ยัง ขนาดตายก็ยังทำหน้า ดีใจอ่ะ เออเลอะ เออเหลอะไปเลย